It was at this moment that he knew he fucked up.
งงใช่ไหมว่าเขาเรียกมาทำอะไรนะ
แล้วตีทำไม
พี่ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
และผู้ชนะในแคมเปญนี้ได้แก่ Attention please พนักงานทุกคนโปรดทราบขณะนี้ทางเบื้องบนได้มีคำสั่งลงมาแบบสับไม่ว่าใครหน้าไหนก็ต้องร้อง ว้าว ขอให้ทุกคนส่งตัวแทนแต่ละแผนกมาที่ห้องดำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ด้วยค่ะ
ไอแทนไปไอแทนไป ไปเวต้องไปโต
เธอจะเป็นดาวมหาลัย
เออหนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม หกโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
จีนนายไป
ไอพี่อย่าไป
ไป
พี่อย่าไปพี่เป็นพี่อ่ะ
ฉุบปะล่ะ
ฝังฉุบปะล่ะ
เอาดิ
ยังไง
เอาไปฝังฉุบด้วย ยิง
ฉุบ
มึงไป
มาเร็วเหมือนนี่มาลูกๆมาไม่ต้องงงมานี่เลยนี่เลยฮันแน่งงใช่ไหมว่าเขาเรียกมาทำอะไรงงอะเดวันนี้แม่มีกล่องสุ่มให้เลือกแต่ในกล่องสุ่มนั้นนะหนูจะต้องเอาเสื้อผ้าที่อยู่ในนั้นทุกชิ้นทุกชิ้นนะมา mix and match แต่ก่อนที่จะได้เลือกนะแม่มี mission เล็กๆเพื่อตัดสินว่าใครจะได้เลือกกล่องสุ่มคนแรกขอทีมงานค่ะตัวอย่างมาเลยอ่ะตัวอย่างนั่นก็คือเริ่มเลย
ได้แต่พยายาม
ครับพอแล้วโอเคขอบคุณมากค่ะคุณบอลแม่รับนะ
ใครก่อนนะ
เริ่มพร้อมกันเลย
อ๋อ
One, two, three, let's go.
เอาแล้วนะ
กูแพ้แล้ว
หนึ่งสองสามเริ่มเลย
ได้แต่พยายาม
แล้วตีกูทำไม
ที่เหมือนหยุดพร้อมกันเลยอ่ะหยุดก่อนไม่จริง
หยุด
กติกาสากลป๊อกกระชิน
ไม่เมื่อกี้เขาหยุดก่อน
ไม่จริงมึงหยุดก่อน
ตีกูกูยังไม่หยุดเลย
ไม่ต้องเถียงกันเป่ายิงฉุบอ่ะยานยิงยาว
ยุคไหนอะ
เก่าอ่ะบอกพร้อม
วัด หนึ่งสองสาม
และผู้ชนะที่มีสิทธิ์ได้เลือกจะเป็นป๊อปได้เลือกก่อนค่ะป๊อปเลือกหมายเลข
เจ็ด
มันมีแค่สาม
เอาสองค่ะกลาง
คนต่อไปนะคะ
อุ้ยเบา
ชีเลือกเลย
เอาสาม
ๆโอ้โห
เอาล่ะเอาล่ะ
พื้นแล้วมั้ง
และคนสุดท้ายน้องไอซ์ไม่ต้องเลือกเลยหนึ่งแต่เมื่อกี้แม่เห็นลีลาหนึ่งคนที่จะได้กล่องพิเศษเป็นแบบ วี วี ไอ พี คนคนนั้นก็คือ ชินค่ะ แต่ไม่ต้องไม่ต้องตกใจ
สองกล่อง
หนูเลือกกล่องนี้ให้ใครก็ได้สองคนเอาละค่ะ
แต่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 
เลือกให้ใครดี และผู้โชคดีที่จะได้กล่องสุ่มพิเศษ
ชนะ
ตีกู
เอากล่อง วี วี ไอ พี มาเลยให้น้องป๊อปค่ะ
แต่แต่
เอาละค่ะทุกคนอย่างที่แม่บอกแต่งตัวในกล่องสุ่มให้ครบทุกชิ้นเอาเป็นว่า
ก็ไม่แกะไงก็เอากล่องอะ
ฟิลแครี่
เออทั้งกล่อง
แต่แม่ก็คือใจดีก็คือกลับไปที่แผนกแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันแต่งตัวอย่าลืมนะคะเรามีรางวัลให้คุณ
ขอบคุณค่ะ
เตรียมแยกย้ายลูกเชิญค่ะ
มึงกูได้กล่องมาแล้วอุ้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะอยากเล่นแล้วอุ้ยเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมเฮ้ยมึงแล้วเขาบอกว่าต้องแม่แล้วเขาก็บอกว่าห้ามเหลือแม้แต่กล่องเอากล่อง
ใส่เลยเหรอใส่อย่างเงี้ย
อาโชว์มีอะไรบ้าง
วิกถุงเสื้อคุณแม่
ก็ปืนอีกสองอัน
เสื้อลายดอกเลยแม่ผ้าถุงคุณแม่จ้าของผืนแน่
อุปกรณ์ไฟอารมณ์
มงเขาเตรียมมงมาให้แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีคนเดียว
มีคนเดียวแต่ใส่แว่นสามอัน
สามอัน
อันนี้อะไรของอะไร
พวงมาลัยพวงมาลัยก็ดอกไม้ปลอมแล้วก็อันนี้ห่วงยางแขนเขาบอกมีกระซิบจากทีมงานว่าเราได้ วี ไอ พี สองกล่องเลยให้เพื่อนมาช่วยแต่งด้วย
เริ่มเลย
มึงสองคนอ่ะช่วยมามาช่วยกูแต่งตัวหน่อย
ไม่รอไม่รอคัตเตอร์กูเลยอะ
มึงก็แต่งหมด
ใส่กี่คนอ่ะ
มึงก่อนดิ
ใหญ่ไม่ไหว
ปืนฉีดน้ำสองอันค่ะ
เสื้อกล้าม
เออเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ยางด้วย
ดอกทานตะวันมงกุฎ
เสื้อกางเกงดำหมดแล้วค่ะ
ได้กล่องสุ่มมาเนี่ยไม่รู้เลยข้างในอ่ะ
เขาเขาให้จดว่าอะไร
แต่ว่าให้ใช้ในกล่องสุ่มให้หมด
หมดเลยเหรอ
ทั้งหมด
คัตเตอร์อะกรีดตรงเนี้ยกรีดตุ๊กตาเป็นชุดแล้วแล้ว
สวยแล้วเนี่ยตาเนี่ยแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยสวย
ตอนนี้ในกล่องสุ่มมีถุงดำแว่นกันน้ำกระเป๋าแล้วก็มีแล้วก็กระเช้าแล้วก็ปิ้ว
เหยียบกระโปรงกู
คุณพระคุณเจ้าช่วย คืออีเด็กบ้านนี้มันไม่ยอมกันเลยจ้า มั่นใจเนาะว่าหมดแล้วในกล่องสุ่มอะ
หมดแล้วค่ะ
หมดวันนี้ประทับใจแม่มาก แต่แม่ไม่เป็นคนตัดสิน วันนี้แม่มี mentor ซึ่งจะมาตัดสินการแต่งตัวของพวกเรา ซึ่ง mentor ก็คือ คนแรกนะคะ คุณนับเงิน นับเท่าไหร่ก็นับไม่หมด เพราะสวยและรวยมากค่ะ คนที่สองนะคะ คุณออกัสสวยคมชัดทะลุแมส Oh my god และคนสุดท้าย นักร้องเสียงใส แต่หน้าบัดซบ คุณนบหล่อหลบในค่ะ
ขอเป็นพระเอก
เดี๋ยวเรามาให้น้องๆ present การแต่งกายต่อหน้า mentor ได้เลยค่ะ เริ่มจากน้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ เป็นตัวแทนจากแผนกกราฟิก ไอซ์เย็นสะใจ ถ้าอยากรู้ว่าเย็นแค่ไหนมาลองดูสิคะ แล้ววันนี้ค่ะมาในคอนเซปต์กินนารีนะคะ ไอซ์เอากางเกงมาทำเป็นสบายค่ะ แล้วก็เอาเสื้อมาทำเป็นโจงกระเบน และเป็นกินนารีที่ขายดอกทานตะวันรดน้ำให้ด้วยนะคะ
ไม่ธรรมดา ฟังไม่ไหวค่ะไปขอบคุณมากค่ะลูกสาว และคนต่อไปค่ะ คนที่ได้กล่องหมายเลขสองและกล่อง วี วี ไอ พี นะคะ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวแล้วก็ present ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ป๊อปจาก marketing ถึงจะไม่เย็นเท่าไอแต่ก็กรอบนอกนุ่มในไม่แพ้ไอนะครับ
อ๋อ แต่รู้สึกว่าหนูได้สองกล่องนะ อีกกล่องนึงไปไหนครับ
วันนี้ผมมาตามหาเมีย ซึ่งกล่อง วี วี ไอ พี ที่ผมได้มาอยู่กับเมียครับ เดี๋ยวเรียกก่อน
โอเคครับ
เมียจ๋ามาหาผัวหน่อย
มาแล้วค่ะผัวค่ะ
มันน่ารัก วันนี้มาในคอนเซปต์ตามหาเมียที่หายไปในกรุงเทพมหานครในเดือนเมษายน
น้ำตาจะไหลค่ะผัว
โอเค ขอบคุณมากค่ะ และคนสุดท้ายของเรานะคะ กล่องหมายเลขสามค่ะ ไม่รอช้าให้เขาแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมจีนจาก production นะครับ ถึงไม่เย็นเท่าไอไม่กรอบนอกนุ่มใน แต่ กันนะครับ
Oh my god
วันนี้มาในธีมของชาวประมงอยากลงเล่นสงกรานต์นะครับผม วันนี้หาปลาไม่ได้ก็เลยขึ้นมายิงสงกรานต์แทนนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ
ฟังไม่ไหวคนไหน เอาละค่ะ และศึกสุดท้ายก่อนที่จะตัดสินว่ามงจะลงใครนั้น ทางเรามีคำถามเชาวปัญญา เริ่มที่คนแรกเลยค่ะ น้องไอซ์ค่ะเริ่มคำถามแรกนั่นก็คือไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคะ เร็วค่ะ ต้องตอบแล้ว
ใครใครเกิดพร้อมกันเกิดพร้อมกัน
คำตอบแม่จะไม่เฉลย เพราะว่าเป็นการวัดเชาค่ะ เชิญคนต่อไปค่ะ
อะไรวะ
ยังไม่ได้เชิญเลยค่ะ เอาล่ะไหนๆก็มาแล้ว ขอเชิญน้องป๊อปและภรรยาค่ะอ่ะคำถามต่อไปนะคะ ฟังดีๆค่ะ ฟังดีๆค่ะคำถามมีอยู่ว่าเมื่อวานนี้แม่ไปที่ห้างแม่ไปซื้อไข่ไก่มาหนึ่งฟอง ราคา หกสิบเก้า บาท และแม่ได้ไปซื้อมาม่าอีกสองซอง เอ๊ะ แต่แม่เห็นถุงยาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แม่ให้แบงค์พันไป พนักงานจะทอนแม่เท่าไหร่คะ พอค่ะ เชิญคนต่อไปค่ะ เรากันซีนเพราะว่าคนรักกันไม่ได้ และคำถามสุดท้ายนะคะ กับน้องชีนค่ะ ขอเชิญค่ะ พร้อมนะคะ แม่ถามว่า mentor นักร้องหน้าใสเสียงบัดซบ คุณนกหล่อหลบใน วันนี้ใส่กางเกงในสีอะไรคะ
อ่า อ่า ขอบ
ตอบค่ะ
อ่า
สรุปว่า
สี ครับผม
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ครับผม
และทุกคนก็ได้ตอบคำถามแล้วนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าแต่ละคนน่ะแต่งตัวครบในกล่องสุ่มหรือเปล่า เริ่มจากน้องไอค่ะ
ยางฟลามิงโก้ วิกชมพู ไปฉีกน้ำสองกระบอก
แป๊บนึงมันแตก
เอ้า
มันแตก
มันแล้วอ่ะ
อ่าหักหนึ่งคะแนน
ต่อไปค่ะ
อ่าแว่นสีม่วง
นี่แม่โอเค
โอเคพวงมาลัยฮาวาย
อันนี้
อ่าเสื้อกล้าม
นี่ข้างในเป็นกล้ามท้องค่ะ
ทานตะวัน
อยู่นี่
ขยะสองใบ
อยู่นี่และนี่
นี่ และ
เสื้อดอกเล็กเสื้อลายดอก
อยู่นี่
กางเกงสีน้ำเงิน
อยู่นี่
มงกุฎ
มงกุฎเป็น
อยู่นี่เป็นเข็มขัด
อ่าครบนะฮะ ขาดไปแค่ปืนฉีดน้ำ
ไม่ร้อน
คนต่อไปเชิญข้างหน้าเลยค่ะน้องป๊อป
ไปไอไป
มึง
มึงค่ะ
มึง
กล่อง วี วี ไอ พี นะคะ เรามาเช็คกันดีกว่าว่าของครบไหม
เริ่มจากกล่องที่สองกันนะ ปลอกแขนแตงโม
ปลอกแขนแตงโม
นาฬิกาจ้ะ
วิกสีฟ้า
อะไรนะ
วิกสีฟ้านี่เลยจ้ะ
อ๋อ
ปืนฉีดน้ำสองกระบอก
ให้สามเลย
สองสาม
อ๋อมันมันมี V V V P
อ่
อ่ามันมี
ไงสองสอง
า
แว่นสีชมพูหนึ่ง
นี่
แว่นสีแดงหนึ่ง
แดง
เอ๊ะ แดงชมพูอันนี้ค่ะ
พวงมาลัยฮาวายสองอัน
สองอัน
หนึ่งสอง
ผ้าถุงหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้
ลืมจำไม่ได้
ไม่รู้ใส่ไปไหนบ้าง
เสื้อคอกระเช้าสีเขียว
นี่เลย
เสื้อดอกไม้เล็กครับ
นี่จ้า
ขยะสองถุง
อันหนึ่งและสอง
เสื้อดอกทานตะวัน
นี่เลยจ้าข้างใน
และสุดท้ายมงกุฎ
นี่ต่อไป
กล่อง
กล่องแถมกล่อง วี วี ไอ พี ของเรานะคะ
พวงมาลัยฮาวายสอง
นี่สองจุด
หนึ่งสอง
เสื้อบิกินี่
นี่จ้า
พวงมะเขือพริก
นี่จ้า
ถุงขยะสองใบ
นี่
กางเกงสีเหลือง แว่นสีเหลือง
อยู่นู่นอยู่
ปืนฉีดน้ำหนึ่ง
นี่ค่ะ
ขันเงินสองใบ
อยู่นี่เลยจ้า
ว่าครบหมดครับผม
โอเค ไม่รอช้าค่ะกล่องที่สามเชิญค่ะอ่ะ checklist ค่ะ
อ่าแว่นตากันน้ำ
อยู่นี่ค่ะ
ที่หายใจ
งานจมูก
อ่ะไม่ใช่นะอันนี้
สีเขียว
นี่เลยค่ะ
ปืนฉีดน้ำหนึ่งอัน
อ๋อ
โอเคแว่นสีส้ม
นี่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 
อะไรฮาวายสองอัน
หนึ่ง
สอง
พวงสาลี่ ใส่เสื้อผ้า
นี่ค่ะ
ถุงขยะสองใบ
นี่ค่ะหนึ่งค่ะค่ะ
โอเค
เสื้อดอกฟ้า
ดอกฟ้า
อ๋อดอกฟ้า
กางเกงฟ้าเขียว
ฟ้าเขียวนี่จ้า
เสื้อคอกระเช้าสีส้ม
อันนี้ค่ะ
และอันสุดท้ายมงกุฎ
อันนี้ค่ะ
โอเคถือว่าครบนะครับ
อันนี้ครบนะ เอาเลยค่ะ เราก็ได้มีการ checklist การแต่งกายของแต่ละทีมแล้วนะคะ แต่ดิฉันจะขอทิ้งภาระอันหนักอึ้ง ให้ทางกรรมการได้ทำการตัดสินว่าใครจะอยู่หรือจะไปและชนะในแคมเปญนี้นะคะ
แม่ครับผมออกทีวีครับแม่
ดิฉัน
แม่หนูอย่าตีเครื่อง
ขอส่งต่อให้กรรมการเลยค่ะ ตอนนี้เกิดความชุลมุนวุ่นวายมากเลยค่ะ
แม่ครับแม่ครับ
และผลตัดสินก็อยู่ในมือของพี่แล้วนะคะ รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ได้แก่ เบอร์สามค่ะ น้องชีนค่ะ โอเคค่ะ แต่แบ็คกลับไปนะคะ และรางวัลใหญ่ของเรานะคะ ผู้ที่จะชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ขอเชิญอีกสองคนนะคะ จับมือกันและผู้ชนะในแคมเปญนี้ ได้แก่
And the new Miss Universe is
ได้แก่ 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 คู่ป๊อปและคู่จูนค่ะ โ
แม่ มีตังค์เลี้ยงเมียผมเลย
ยังยังไม่ชนะ
เป็น และขอเชิญตัวแทนกรรมการ คุณนับเงินนะคะ ขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะในแคมเปญนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะในแคมเปญนี้ด้วยค่ะ สักที
ไอ้วัวไป
ถ้าหากใครชอบ อี พี นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และอย่าลืมติดตาม อี พี หน้าของเรานะคะ บาย